ต่อเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดรีวิวโยคะนะคะป้ายส้มนะเดี๋ยวหนูเอาป้ายให้ดูนะ ตัวนี้นะคะโยคะป้ายส้มนะ
เอาไหน สวัสดีค่ะ
ไปกี่ลบกี่
ติด-10ตอนนี้เฉยๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ มาแล้ว
งานตัวนี้นะคะที่เรากำลังเปิดนะเป็นโยคะป้ายส้มนะคะในราคา 3500 นะ ในลูกรีวิวเราลดให้เหลือ 3300 นะและเราแจกแก้วไปให้ด้วยนะคะอ่ะดู
แม่ๆได้ยินกันไหมคะ หนูรบกวนดันคอมเมนต์ให้หนูหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อ่ะดูตัวแรกของเราอุ้ยสีน่ารัก
วันนี้รู้สึ กเฉยๆ เต็ม2ให้10
สีพาสเทลน่ารักมาก
เต็ม 10ให้ 2แม่ตัวนี้นะคะ เป็นกางเกงโยคะนะคะ ลูกค้าออกกำลังกายหรือใส่อยู่บ้านก็ได้นะคะ แม่เป็นคลุมเข่านะแม่แบบนี้เลยค่ะ พาราอยู่ที่ 3500 เนาะรีวิวเราให้ไปในพารา 3300 แล้วก็แจมแจมแก้วไปอีกหนึ่งนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อุ้ยตัวนี้ก็น่ารักอ่ะนี่ตัวนี้เขามีนี่ด้วย กระปรุย
มาดูกันแม่แบรนด์เบิร์นออกเยอะแน่นอนไม่ต้องห่วง
สีสัน น่ารักสดใส
เนี่ย แบบนี้เอ่ยใดใส่ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดู อาจจะพองๆนิดนึงนะ
ใช่แบรนด์กีฬามันออกเยอะนะแต่หนูแค่ไม่รู้จักเฉยๆอ่ะอันเนี้ยเดี๋ยวหนูให้ดูเนี่ย
ใส่กระโปรง
เห็นปะสีสันเขาน่ารักสดใสมากเลยนะคะพี่
แบบนี้ลูกค้าจ๋าเป็นแบบกางเกงโยคะนะคะ พาราดีมากแม่ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่45ไหมคะ
สี่
45หรือ 40 45กิโลค่ะลูกค้าจ๋า
40
เดี๋ยวจะลองให้ดูนะจ๊ะ แบรนด์เบิร์นมีเยอะแม่ไปลุ้นๆกันเอาได้เลยค่ะในกระสอบ สวยๆจึ้งๆรับก้นรับตูด เนี่ยอย่างเงี้ยคือสวยนะใส่ให้ดู
อ่ะดูสีมันน่ารักอะสีมันสดใสมากดูเห็นปะ
ถอดแล้วกางเกงจะหลุดด้วย
เขา เออ ทุเรศมากเลยอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แบบกางเกงโยคะแม่
ตัวนี้เขาคลาสไซส์มาใช่ไหมคะ
เฮ้ย อ๋อถ่ายเฉยเปล่า
เฮ้ยใส่ไม่ได้ซับ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใส่
พี่ๆได้ยินกันไหมเอ่ยคะ
พี่ๆได้ยินกันไหม
เธอ มันคลาไซส์ปะหรือว่า
เป็นคลาค่ะลูกค้าคลาไซส์นะคะ
เห็นไหมลูกค้าบังคลาไซส์มานะ
เอวองเอวดูดิ ลูกค้าสวยงามมาก
อุ๊ยอันนี้เนี่ย
น่ารักน่ารัก
เห็นปะไนกู้ก็มานะคะไนกรีไนกรี เห็นปะ
มันใส่กางเกงอยู่อ่ะมันไอ้กระโปรงมันเลย
ด้วยความกีฬาแบรนด์เขาแบรนด์กีฬามันเลยจะออกเยอะหน่อย
ใช่
เนี่ยสีเขียวเหนียวซับ
โยคะกางเกงโยคะ
ใช่ค่ะ
พาราน่ารักลูกค้า
อ่ะดูสีนี้สิ หรือจะสู้ อุ๊ย ไม่ยอมกันเลยลูกค้า
พี่บอสมันหนูมีกระโปรงอยู่พี่ไปหาหยิบให้หนูหน่อยที่มันสวมได้อ่ะ
สีมันสดใสน่ารักมากเลยอ่ะ
คุณมันสวยมาก ใส่แล้วแบบว่าวิ่งดีอ่ะ โยคะดีมากอ่ะบอกเลย
อ๋อ ใช่การที่เราจะวิ่ง
รับก็รับตูดใส่สบาย
ใช่ค่ะการที่เราจะออกกำลังกายแล้วแบบกางเกงมีปัญหามันก็จะ ทำให้เราไม่อยากออกอ่ะแต่ตัวนี้เรารับรองว่าดีแน่นอน 100%
นี่ ลูกค้า จริงๆนะแอบแบบว่าปนชายหญิงนะคะลูกค้า
อุ้ยอันนี้ลายเสือ ดู ปะ
อุ้ยสวยมาก
พ่อค้าใส่มานะ น่ารักอะ
ใส่ได้ใส่ให้ดูนะแม่
อุ้ยเขียวเหนียวซับออกอีกแล้วเห็นปะ เขียวเหนียวซับ นี่ ใส่ไปเล่นใส่ไปอะไรนะ ใส่ไปเล่นโยคะใส่ไปเล่น
ฟิตเนส
ใช่
แบบนี้
ใส่ไปออกกำลังกายได้เลย
ลูกค้านี่หนูใส่ซับอยู่นะอาจจะตุงๆนิดหน่อย สวยมาก
เห็นปะพอมันเข้ารูปแล้วมันสวยนะ
สวย ปะอันนี้เป็นก้อนๆนี่หนูใส่กระโปรงนะแม่สวยมาก รับก็รับสะโพก สวยเลยจึ้งๆแบบนี้เดี๋ยวเอาให้มันเรียบๆก่อน
งานตัวนี้นะคะที่เรากำลังเปิดอยู่นะเป็นงานโยคะนะคะป้ายส้มหนา
โซะ พารา3500รีวิวไป3300ค่ะลูกค้า แจมแจมแก้วไปอีกหนึ่งค่ะแม่สวยมากผ้าดีสุดอ่ะนี่นะหนูดึงให้ดูสวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะใครยังไม่เข้าบ้านเขียวหนูฝากเข้าบ้านเขียวกันไว้ด้วยนะหนูมีการแจ้งเตือนอัปเดตนะคะแล้วก็รบกวนแจ้งแม่ค้าทุกท่านนะคะที่อยู่ตจวนะคะหนูจะส่งสินค้า ต่างจังหวัดตอนนี้ขนส่งเริ่มหยุดปีใหม่กันแล้วนะคะบางวันรับวันนี้วันสุดท้ายใช่ไหมคะบางที่พรุ่งนี้อ๋อมีพรุ่งนี้ด้วยนะคะลูกค้าพรุ่งนี้วันสุดท้ายเนาะออเดอร์เนาะลูกค้า
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้
1-2 วันถึงนะคะลูกค้าอยากได้ออเดอร์ดันมาได้เลยนะคะ ฮะ
เดี๋ยวมันจะยัก
ไปส่งที่อื่นได้ไง
ไม่ใช่หนูเห็นวันนี้พี่เขาแจ้งมันมี25กับ26ไงในกระดานอะ
ใช่ไม่มี25ด้วยแต่เดี๋ยวเราจะหาที่อื่นให้ไง
ใช่ไหม ใช่ใช่ลูกค้าหนูให้พรุ่งนี้อีลูกค้าถ้าต่างจังหวัดเนาะมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะเราก็จะหาขนส่งให้มันส่งให้ได้แหละแม่
ถ้าจะระบุคนส่งให้เน้นวันนี้นะครับลูกค้าแต่ถ้าเกิดพรุ่งนี้เราจะหาคนส่งให้
1-2 วันถึง ใช่
พรุ่งนี้วันสุดท้าย
ก็จะหาส่งให้ได้
สีสันเลิศมาก
ดูดิแม่พอเราใส่ตัวหนึ่งแล้วมันใส่ง่ายแล้วทีเนี้ย เพราะว่ามันลื่นแหละ ลูกค้าดูสวยนะ
สีแบบ
ดูดิลูกค้าสวยมาก
สีแกรนเพลินมากดูดิ
ถอดเกิบออกก่อน สวยมากลูกค้าจ๋าดูพอใส่ปุ๊บอะลูกค้าไซส์มีทั้งหมดนะคะ S M L XL นะคะแล้วก็เป็นคลาสไซส์ด้วยนะคะลูกค้าพาราคือดีมากก็คือไลฟ์สดแบบไม่ใส่รองเท้าแล้วอะตอนเนี้ย
ดูดิ
ลูกค้าดู
สีแสบตามากอะน่ารัก
เห็นปะ 3ตัว
สีเลิศ
นางเป็นแบบว่า กางเกงออกกำลังกายแม่ยืดตามตัวนะใส่แล้วแบบเห็นส่วนเห็นทรง ใส่แล้วอะ4ตัวตอนนี้กางเกงที่ใส่อยู่อะ
พอใส่เข้ารูปแล้วอะมันสวยนะ
มันสวย
เนี่ยด้วยความที่ เนี่ยเห็นปะสีเขาอะ
ใส่ตัวนี้ให้ลูกค้าดูก่อนเพราะว่า ไม่งั้นมันจะใส่ยาก
อ่ะ สีเขียวป่ะอเมซอนมาอีกแล้ว
อ่ะลูกค้าเห็นปะอย่างเงี้ยดูยากเนาะพอใส่ปุ๊บคือสวยเลยแม่หนูขอโทษนะ
เนี่ยจะไปซีใส่เขาดู
ลองให้ดู ใส่ให้ดูว่ามันสวยจริงเอาไปยังไงก็คุ้มแม่พาราจึ้งๆแบบ
ใส่ ไปเลย
ได้เหรอ
นี้
เออ
สวยมาก
อ่ะเดี๋ยวหนูใส่ให้ดูตัวนี้สีสวยมากสีแบล็ค
ไปได้
ใส่ได้
ถอดล่าสุดถอดในไลฟ์แล้วอะ
หนูใส่กางเกงยีนนะ
ปิวหมด
เออ
สวยมากลูกค้าคุ้มนะแบรนด์เบิร์นคือมีนะคะหนูอาจจะไม่ได้โชว์เยอะนะแต่ว่าขึ้นให้ดูว่านางมีทรงสวยๆ นี่
นี่สไปซี่เออนี่
ลูกค้าจ๋า S M L XL มีหมดงานแบรนด์เยอะค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ให้ลูกค้าดูก่อน ดูดิสีสวยมากลูกค้าเดี๋ยวหนูใส่ตัวนี้ให้ดูดีกว่า
นี่อันนี้ก็ได้สไปซี่
นี่ ดูดิ อุ้ยนี่แหละกางเกงที่จริงใจ สีนี้เลยใส่แล้วออกกำลังกายดีมากแม่
เออนี่ไง
อุ้ยตัดกับสีเสื้อมากเลยอ่ะเวลาไปวิ่งกลางคืนไม่ต้องมีกลัวคนมองไม่เห็นนะ
ไปเอากระสอบมา ดูดิ ลูกค้าอุ้ยดูดิเห็นป้าพอใส่แล้วเข้าทรงอ่ะมันสวยมากนะแม่
ทีนี้ใส่อันนี้ก็ได้เนี่ย
เดี๋ยวหนูใส่ให้ดู
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
ลูกค้าสวยมาก
เหมือนนี่เลยอ่ะป้าตอนออกอะไรออกกำลังกายอะไร
เจ็บมั่ง ฉันพูดภาษาใต้ได้คำเดียว
ไม่เคยดูไอ้นี่ป้าผมรักเมืองไทยอ่ะเมื่อก่อนอ่ะ
ฉันพูดภาษาใต้ได้สองคำอ่ะ
เกิดไม่ทันเลยดิ
อือหื
โอ้
อ
ไม่พูดอีกทีนึง
ดูลูกค้าเห็นปะที่มันตุงๆหน่อยเพราะว่าหนูใส่กางเกงยีนเนี่ย
แม่สวยมาก ใส่กางยีน อุ้ยสวยอะเห็นปะลูกค้า หนูถามจริงมีใครลองให้ลูกค้าดูแบบนี้บ้าง ไม่มีแล้ว <laughs> อยากให้เห็นทรงมากที่สุด ถามจริง
เออ
มันจึ้งไปปะ มันจึ้งไปปะ ช่วยด้วย แม่ใส่แล้วคือวิ่งดีเลยนะ เนี่ย
มันไม่เนี่ยมันไม่ครับ
จะวิ่งไหม จะวิ่งไหม
อาจจะยัง ลูกค้าสวยมาก
เพราะหนูถนัดกินไม่ได้ถนัดวิ่งนะ
ใช่ อาจจะยังนะ
เฮ้ยสีน้ำเงินมัน
ลองให้ดู อยากให้ดู
ไนกี้สวยมาก
อยากให้ดูว่ามันสวยจริง พี่บอส
สีสันเขาแบบแปลกปราดมาก
ฝากเก็บวางไว้ก่อน
ไนกี้
อุ้ยสีส้ม
อย่าหายนะ
สีส้มสีส้ม
สวยมาก
สีส้มสีส้มเดี๋ยวพอละ
นี่ ลูกค้า แม่แม่มีใครอยู่ไหมดันคอมเมนต์กันมาได้นะ คลาไซส์นะคะ ลูกค้าคลาไซส์นะ สวยอะเออ ใส่แล้วมันเข้าส่วนเข้าทรง นี่เห็นไหม
ฝากไปไว้นะ
แบรนด์เบิร์ดคือมีเยอะแยะไปหมดแม่ไปนะคะ
ชมพูจมใจนะคะดูเห็นปะ ชมพูจมใจ
นี่ก็แบรนด์ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรอะรัดตรงนี้ด้วยใช่ปะหน้าท้อง
รัดหน้าท้องค่ะ
เออ ดูดิเก็บพุง
เขา จะคาไซส์มานะ
เก็บพุงแม่
หนูว่าได้ทั้งหญิงแล้วก็
โอ้ย
ลายชุยเลย
ให้ดู ดู อุ้ยสวยนะเนี่ย แบรนด์เยอะค่ะลูกค้า
แบรนด์เยอะมากแต่หนูไม่ได้เอาให้ดูหน่อยนะหนูจะไปเร็วแล้วนะพี่ๆอยู่กันไหมคะหรือว่าพี่ๆหนีไปเที่ยวกันแล้ว
พี่ๆอยู่กันไหม
หรือพี่ๆไปเที่ยวกันแล้ว
ไปแล้วไปแต่วันที่ 20อะ
ดูอุ้ยสวยอะ เนี่ยลูกค้าเราใส่อย่างเงี้ยดูอย่างเงี้ยอาจจะแบบมันน้องยับอะไรด้วยเนาะทำความสะอาดคลีนปุ๊บคือจะสวยนะแม่
ใช่ แต่พอเข้าทรงอ่ะเห็นปะ
พอเข้าทรงมันสวยมากนะ
มันดูผอมดูยืดไปเลยอ่ะ
ใช่ ดูเพรียวอ่ะเธอ
ดูดิพี่เมียใส่แล้วคือดูผอมไปเลยอ่ะ
เนี่ย อ้าว แล้วปกติอ่ะ
ผอมอยู่แล้วผอมอยู่แล้ว
เอาไงดีอ่ะ
ตีกันเองเหรอ
เอาไงดีอ่ะ
มีกีฬาขายาวไหมคะ
กีฬาขายาวมีไหมคะพี่
มีใช่ปะ
ฝาก
อ๋อมีแต่ขาสั้นนะคะ
มีขาสั้น วันนี้เพิ่งเข้ามากีฬาขาสั้น ลูกค้าเนี่ยเป็นแบบเนี้ย
นี่ไงกีฬานี่ก็กีฬา
อันนี้ก็กีฬา อันนี้เขาเรียกว่ากีฬาใช่ปะ
เออ
เออ อันนี้แหละลูกค้า
ก็เธอวิ่งออกกำลังกายอะไรก็ออกเป็นกีฬาแล้วนั่นน่ะ
<laughs> นี่ สวยมากโยคะ
แต่แค่งานเขาชื่องานโยคะเนอะ
ขายาวก็มี
แต่เราก็จะแบบ
เพราะว่า ด้วยความที่ว่ามันใส่สบายมันแบบไม่ไอเนี่ย
ใช่ไหมคะต้องทำแบบนี้ไหมโยคะ
โยคะเหมือนที่พี่ชอบทำ
บางทีเขาวิ่งออกนอกโลกอะเขาเรียกอะไรนะ กาแล็กซี่
ดู
<laughs> นี่
อุ้ยไอแชมเปี้ยนเหรอ
อุ้ย สวยมาก
วิ่งออกนอกโลกกาแล็กซี่
แม่สวยมาก
ต่างเพื่อ
อุ้ยสีน่ารักมากสีกาแล็กซี่เหมือนที่พี่บอก
ลองนะใส่ให้ดู ลูกค้าหนูลองเกือบทุกตัวแล้วเนี่ย ซื้อเถอะ
ม่วงออกชมพูชมพู
เหนื่อยนะจ๊ะ
ลูกค้าคุ้มจริงนะหนูว่า
เออมันสวยนะ พี่บอส
ลูกรีวิวยังอยู่นะพี่
นิ้วโป้งหนู
ลูกรีวิวหนูแจมแจกแก้วไปด้วยนะคะ
เธอขาด้วนเหรอ เนี่ยขาด้วนเหรอ
ไม่ใช่
อยู่ในขาเดียว
เนี่ยเห็นปะบางตัวเขาก็จะ
วิสวยมาก
เอวเขาก็จะขึ้นมายันข้างบนอ่ะเห็น
วิ
แหนบ
ปะมัน
น่ารัก
แก้วปะเนี่ย
ก็จะแบบเก็บ
อ่ะ
แหนบแก้วปะเนี่ย
พุง
ไม่ใช่ไม่ออก
ลูกค้าหนูใส่3 ตัวนะนางก็ตุงๆหน่อยวิสวยมากพอใส่เนี่ยลูกค้า
แขนค่ะ เห็นปะพอใส่แล้วมันเข้าลูก
นางจะเข้าแบบเข้าตัว สวยมากเนี่ยดูดิลูกค้า คือสบายสุดใส่ได้เลยใส่แล้วคือแบบหุ่นโซะ ลูกค้าจ๋าต้องเอฟแล้วนะจ๊ะนาทีนี้ลูกใหม่ก็มีนะแม่ใครอยากลุ้นเองนะคะมีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
พาราน่ารักน่ารักลูกค้า3500ค่ะลูกค้าแบรนด์เบิร์นคือเยอะมากนะหนูให้ดูเป็นตัว
จริงอันนี้
สีแล้วก็ให้ดูแบบ
น้อยกี
ตรงกันไปเนาะลูกค้า แต่จริงๆแล้วอ่ะคนก็ชอบสีพื้นมากกว่าเนาะบอกตรงๆเนาะเพราะว่ามันใส่กับเสื้ออะไรได้เยอะแยะไปหมด
ใช่ค่ะ
นี่แม่สวยมากแบรนด์ค่ะเชือกปักแบรนด์ด้วย ถามจริงมันจะสวยอะไรขนาดนี้จ้ะพี่สาว
สีแสบตามากเห็นปะ
ดูดิ เราเอาไปให้พี่เขาแขวนก่อน
นี่ ตัวนี้เขามีความเล่นตรงนี้ด้วย
เป็นแบบโชว์ขานิดนึง
ใช่ค่ะ
เนี่ย
พี่ๆไปไหนกันแล้วพี่ๆยังอยู่ไหมคะ
เป็นไงเนี่ย
อุ๊ยสีสวยจัง
ใส่เลย
พี่วาเอาอันนั้นไป
อ่ะหนูให้ดูสีไกลๆเห็นปะสีมันสวยมากเลยนะ
แปะ สวยมาก
ใช่
สวยนะ
ของฉันมาก
ลูกนี้นะคะราคาอยู่ที่3500นะลูกรีวิวหนูลดให้เหลือ 3300นะคะหนูแจมแก้วไปด้วยนะ
ลูกค้าสวยมาก แบบเข้าตัว โอ้โหอันนี้เป็นลายดาวจ้าพี่สาว
ทำไมผม จี อะไรมีหมดอะลูกค้าแบรนด์
นี่ลูกค้าอุ้ยน่ารักมากอ่ะ น้องเป็นแบบ ดาวอ่ะลูกค้าเป็นสกินดาวข้างๆน่ารักเลยเป็นแบรนด์นะคะ
อ่ะ ตัวนี้เขาเก็บพุงได้ด้วยนะพี่
นี่ นี่
เห็นปะเขาเป็นกางเกง
จริงๆนางเก็
แบบสูง
บส่วนมากก็เป็นเก็บแบบเก็บตรงเก็บข้างสะโพกอย่างเงี้ยลูกค้าสวยมาก
เนี่ย เปลี่ยน รูปแบบ
ใช่ค่ะ
ดูใส่กางเกง3ตัวแม่ ยังใส่ได้แล้ว
ใช่
S M L XL ได้หมดเลยดูดิลูกค้ายืดยืด
อ่ะอันนี้ป้ายยังติดมาอยู่เลย
วันนี้เปิด LHK ไหมคะ
L H K L H K
เฮ้ย
อ๋อยิบไองาน
ไหมพรม
ไหมพรมเหรอ
น่าจะ
ตัวนี้คุ้มละ
ไม่
ลูกค้าอยากดู L H K ใช่ไหมคะแม่ F ไหมถ้า F หนูเปิดเลย
เนี่ยชอบแพงนะลูกค้าตัวนี้
แม่อยากดูใช่ไหม
โยคะเท่าไหร่คะ
อะไรนะคะ
โยคะเท่าไหร่คะ
ตัวนี้เป็นโยคะป้ายส้มนะคะพาราอยู่ที่3500รีวิวเหลือ3300หนูแจมแจมแก้วไปอีก1ใบนะจ๊ะลูกค้าอันนี้เปิดบ้านนำไหมคะพี่
Not fair สู้แบรนด์
เปิดปะ
ไม่แพง
บ้านดำเนาะลูกค้าถ้าสมมติว่าสนใจสินค้านะคะ
เปิด
สามารถเดินทางหน้าไบโอได้เลยนะคะ เดินทางหน้าไบโอเราจะมีช่องทางนะคะ บ้านทองฟ้ากับบ้านผักนะคะ ลูกค้าเดินทางช่องไหนก็ได้ค่ะ แคปรูปได้เลยหรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ดูที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยดูหน้าไบโอเนาะลูกค้า ตัวอย่างงานนะคะ หนูจะมีทั้งหน้าช่องนะคะ ทั้งสองช่องเลย บ้านดำบ้านฟ้านะคะสำหรับบ้านดำดูวิดีโอได้เลยสำหรับบ้านฟ้าไปที่รูปภาพนะคะ คลิกอัลบั้มจะเห็นทั้งหมดเลยหนูมีการเขียนให้ว่า รายการเสื้อสาวอวบป้ายอะไร กางเกงกีฬาป้ายอะไร เสื้อกันหนาวป้ายอะไร ลูกค้าแคปตรงนั้นมาให้พี่แอดมินได้เลยนะคะ เป็นตัวอย่างงานเนาะหนูจะเปิดกันอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาให้ลูกค้าดูกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าสินค้าเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างเนาะลูกค้า พาราสำหรับลูกนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นโยคะป้ายส้มนะพาราอยู่ที่ 3500 รีวิวเหลือ 3300 นะคะ ลูกค้ากางเกงโยคะนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างงานกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะแม่ ชอบถูกใจเอาไปนะคะ ต้นทุนน่ารักแม่จ๋า แบรนด์เยอะมากๆ ไม่ต้องห่วงเลยจ้า นี่ลูกค้า ใครชอบมาเก็บมาตามไปนะคะ ลูกค้า ให้ดูเป็นทรงกันไปเนาะลูกค้า อันนี้น้องจะเป็นเข้ารูปคล้ายๆกับตัวที่หนูใส่นะคะ ลูกค้า เป็นทรงแบบนี้เลย เข้ารูปเข้าตัวนะคะ ลูกค้าสวยมากๆ ตอนนี้หนูใส่อยู่ 3 ตัวแม่ เนี่ย หนูใส่ก็ XR ไซส์ L แล้วนะแม่ เนี่ยดูดิ คลาไซส์กันไปเลยแม่เข้ารูปเข้าทรงสวยมากงานแบรนด์เยอะค่ะ มันปิดพอดีอะเนี่ยลูกค้าอย่างเงี้ย พาราน่ารักลูกค้าใครได้ลูกนี้ไปก็จึ้งๆคุ้มๆกันเหมือนเดิมค่ะ เพราะเราให้ในราคาน่ารักมากเนาะ
ใช่ค่ะ
แค่ 3300เองแม่จ๋า
แล้วลดไม่พอเรายังแจกอีก
ใช่แจมแก้วกันไปอีกหนึ่งใบนะคะ ลูกค้าใครสนใจนะคะ แจ้งได้เลยนะคะ หรือว่าหลังจากที่หนูลงไลน์แล้วนะคะ อยากได้สินค้าตัวนี้นะคะ สามารถแคปรูปหรือว่าตัวอย่างงานป้ายให้ลูกค้าเอาให้พี่แอดมินดูได้เลยเนาะลูกค้าแคปไว้ก่อนนะคะ นี่เนาะลูกรีวิวหนูมีแค่อย่างละลูกนะคะ ลูกค้าจ๋ารีวิวหนูมีแค่อย่างละลูกหมดแล้วหมดเลยนะแม่ ตัวอย่างงานหนูจะเปิดมาแค่หนึ่งลูกนะคะ เอามาให้ลูกค้าดูเนาะว่างานเป็นยังไงบ้างอุ้ยตัวนี้สวยนะเนี่ย แบบนี้เลย ลูกค้าแม่แม่ยังอยู่กันไหม แม่แม่กันอยู่ไหมคะ อันนี้แชมเปี้ยนค่ะ นี่ค่ะ ลูกค้าจ๋าน่ารักมาก นี่ วิดูดิ สีแบบโคตรโซอะ ลูกค้าดูวินี้แบบ colorful เวอร์ ยังไม่หมดอีกเหรอ
ต่อเธออยู่
สวยมากว้าย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ข้างหน้าอยู่ฝั่งนู้น
พี่พาตกตัวนี้ค่ะ
ไปเลย
ลูก เอ้า
ไปเลย
ไม่เอา อยากให้ลูกค้าดูมันสวย นี่แม่ สวยมาก
ตรงตัวนี้บอกจะดู
ตัวสวยๆ เดี๋ยวเอาไปแจ๊บแจ๊บ สวยอะแม่ อุ้ยนี่กาแล็กซี่ ดูแม่สวยมากแถบข้างแล้วก็ข้างบนเอวอันนี้เป็นสกรีน
ตัวนี้ ตัวนี้แพง
ตัวนี้แพงอะ
ตัวนอตเฟ
ลูกค้าสวยมากค่ะตัวนี้นะคะลูกค้าเป็นกางเกงโยคะนะคะลูกค้ากางเกงโยคะป้ายส้มค่ะป้ายนี้เลยแม่จะแจกป้ายกันไว้ก่อนนะคะ ถ้ายังไม่ได้ซื้อวันนี้นะคะ ดูเอาไว้ก่อนเก็บไว้1 item ที่ควรมีนะคะ ออกกำลังกายแม่คนออกกำลังกายออกตลอดอยู่แล้ว
ครับครับเปิด LSK ไหมลูกค้าอย่าดู LSK
ตัวนี้นะคะลูกค้าพารา3500ค่ะรีวิวเหลือเพียง3300นะคะแจมแก้วไปอีก1ใบใครรับแจ้งได้เลยค่ะ รายการต่อไปหนูเปิดอะไรดี